ตอนนี้กับผมได้ขับ รถมาบริเวณพื้นที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ ปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่ในเมืองโบราณที่เรียกว่าเมืองสิงห์ ในท้องที่ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 641 ไร่หรือประมาณ 1 ตารางกิโลเมตร อยู่บริเวณพื้นที่ริมฝั่งทิศเหนือของแม่น้ำแควน้อย พื้นที่โดยรอบโอบล้อมด้วยภูเขาขนาดไม่สูงมากนัก ลักษณะผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า เห็นได้ชัดจากภาพถ่ายจากดาวเทียมปัจจุบัน มีคูเมืองคันดิน และกำแพงเมืองศิลาแลงล้อมรอบ สร้างขึ้นตามลักษณะของแบบบายนราวพุทธศตวรรษที่ 18 หรือตรงกับสมัยรัชกาล พระเจ้าวรมันที่ 7 พ.ศ. 1720 ถึง 1780 มหาราชวงศ์ของอาณาจักรของประเทศกัมพูชาและกษัตริย์นักสร้างปราสาทแห่งขอม สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ปราสาทเมืองสิงห์มาสร้างอยู่บริเวณแถบนี้เพื่อคอยควบคุมดูแลเส้นทางการค้าเชื่อมระหว่างอินเดียกับสุวรรณภูมิ หลังจากที่อาณาจักรขอมล่มสลายในศตวรรษที่ 19 ที่นี่ก็ถูก ทิ้งร้างผุพัง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 เมืองสิงห์ได้มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่าน ในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงให้โปรดให้เจ้าเมืองสิงห์เป็นเมือง พระสมิงสิงห์บุรินทร์ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล ดังนั้นจึงยกเมืองสิงห์ได้เหลือเป็นฐานะเป็นตำบลหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีจวบจนปัจจุบัน จากศิลาจารึกที่ปราสาทพระขรรค์ที่เมืองพระนคร ประเทศกัมพูชา ซึ่งทำขึ้นโดยพระเจ้าชายวีรกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าวรมันที่ 7 มีข้อความสรรเสริญความกล้าหาญและการบุญกุศลของพระเจ้าวรมันที่ 7 และมีความตอนหนึ่งกล่าวถึงชื่อเมืองต่างๆ 23 หัวเมือง ที่พระราชบิดาประดิษฐาน พระชัยพุทธมหานาถอันเป็นรูปฉลอง พระองค์โดยเฉพาะได้ระบุชื่อเมืองสันนิษฐานว่าเป็นเมืองในภาคกลางของประเทศไทย ได้แก่ละไวยทยปุระคือเมืองลพบุรี สุวรรณปุระคือเมืองสุพรรณบุรี สัมพุกะปัทนะเมืองราชบุรี ชัยราชบุรีคือเมืองราชบุรีศรีชัยวัชรบุรีคือเมืองเพชรบุรีศรีชัยสิงห์บุรีหรือเมืองสิงห์นั่นเอง เมืองสิงห์มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ บนพื้นที่ราบริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย มีเนื้อที่ประมาณ 640 ไร่ กำแพงเมืองก่อด้วยอิฐศิลาแลงขนาด กว้างตามแนวตะวันออกตะวันตกประมาณ 880 เมตร ส่วนแนวด้านทิศเหนือทิศใต้ยาวประมาณ 1,400 เมตร กำแพงสูง 7 เมตร มีประตูทางเข้าออกทั้งหมด 4 ด้าน ด้านทิศตะวันออกติดทิศเหนือ ทิศตะวันตกมีแม่น้ำคันดินล้อมรอบ กำแพงเมืองด้านทิศใต้คดโค้งไปตามลำน้ำแคว ใช้แม่น้ำคูเมืองกำแพง เมืองด้านนี้จึงไม่เป็นเส้นตรงภายในตัวเมืองมีสระน้ำบกสระมีร่องรอยสิ่งก่อสร้างที่ยังเห็นชัดเจน4แห่ง ตอนนี้ผมได้อยู่ด้านหลังปราสาทก็จะเจอรูปปั้นนาง ปรัชญาปานมิตา ก็จะเป็นพระพุทธรูปรูปปั้น อย่างสวยตามแบบพร้อมบริเวณจุดนี้ก็จะพบหินสลาแรง จำนวนมาก ก็จะเป็นคันเนินสูงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ ปราสาท หมายเลขที่1บริเวณทางขวามือก็จะเห็นปราสาทหมายเลขที่2ตอนนี้ผมได้แผนกล้องบริเวณพื้นที่โดยรอบก็จะเห็นนักท่องเที่ยว ได้มาถ่ายรูปบริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมากเลยเร็วตอนนี้กับผมและทีมงานก็จะเดินไปบริเวณ ด้านหน้าก็จะมีรูปศิลปะที่แกะสลักบนฝาผนังเป็นศิลปะแบบยุคขอมเลยทีเดียว ตอนนี้กระผมและทีมงาน ได้เดินมาบริเวณพื้นที่ด้านหน้าของปราสาทเมืองสิงห์ ก็จะมาดูบริเวณพื้นที่โดยรอบของด้านหน้า ก็ จะเจอนักท่องเที่ยวเริ่มบางตา บางส่วนก็เริ่มทยอยออก บางส่วนก็เริ่มเข้ามาบริเวณพื้นที่ภายในทางช่อง Channel ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ